ได้เห็นโฉมหน้าและทำความรู้จักกับ 12 นักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่น10 จากทั้ง 2 ทีมกันไปแล้ว วันนี้มารู้จักเพิ่มอีก 4 นักล่าฝันที่มีความสามารถและคาแรคเตอร์โดดเด่น จนผ่านเข้าสู่รอบเวิร์กช็อปที่บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด ประเดิมด้วย 2 นักล่าฝันคู่แรกที่มีสไตล์การร้องที่ชัดเจนทั้งคู่ คนแรกถังเบียร์ V20 จากทีมฝากรักหนุ่ม R&B ที่รักการเต้นและผ่านการฝึกฝนพัฒนามามากมาย
เมื่อใดที่สายลมพัด
ตั้งแต่ปี 8 ครับ มุ่งมั่นมากเลยครับ เพราะว่ามันคือความฝันนะฮะ เพิ่มตารางซ้อมฮะ เปลี่ยนแนวเพลงฟังให้ได้หลาย ๆ แนว แล้วก็ เรียนเต้น ร้องดนตรี แล้วก็ได้ฟิตเนสฮะ 77 จังหวัดคือคนไม่ใช่น้อย แล้วคือเราเป็นหนึ่งในนั้นเรารู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ทำได้โอเคนะ คือภูมิใจตั้งแต่รู้ประกาศผลแล้วแบบมีชื่อเราเราเฮ้ย มีชื่อเราอย่างเงี้ย
But all over the world, little little bit for everything, little bit for everywhere, little little bit for everyone.
ซีซั่นที่แล้วฮะถังเบียร์ได้ไปชมคอนเสิร์ตของเพื่อนๆ รู้สึกว่า สักวันน่ะมันต้องมีวันที่เราได้ขึ้นไปยืนบนนั้นแล้วถ้าถึงวันนั้นน่ะถังเบียร์จะทำให้มันแบบว่าที่สุดอะ
ส่วน เอ้ V7 จากทีมฝันและใฝ่ร็อกเกอร์หนุ่มผมยาวที่โตมากับการร้องเพลงในโบสถ์คริสเตียน
ทั้งที่ใจตัวเองอยากหลุดไปให้เธอรู้
ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ จริงๆแล้วเพราะถ้าครอบครัวเป็นคริสเตียนฮะก็อยู่ในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยมาใช้ชีวิตร้องเพลงอาชีพอะไรอย่างเงี้ยตอนอายุ 19 เกิดที่กรุงเทพครับแล้วไปโตที่เชียงใหม่ แต่ว่ามาทำงานที่กรุงเทพมาเล่นดนตรีที่กรุงเทพเล่นกีตาร์ เล่นเบสแล้วก็แต่งเพลง ทำดนตรีทำเมโลดี้เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
ดีใจมากก็ได้เป็น ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดอะครับ
ส่วนสาวสองคนนี้มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เนเน่ V18 จากทีมฝากรัก สาวสดใสวัย 15 ที่ออกมาล่าฝันครั้งแรกในชีวิต
เจอหลายจังหวัดเลยค่ะ 4-5 จังหวัดค่ะ เพราะว่าอยากโชว์ให้เขาเห็นเยอะๆว่าเนมีศักยภาพเยอะนะคะ นี่อยากได้มากเลยค่ะนี่เตรียมตัวมาหลายปีแล้วเตรียมตัวตั้งแต่ ประมาณป.6 คือเน่รู้จักรายการนี้มาตั้งแต่ซีซั่น2 3 4ได้เลยค่ะเราก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วเราก็ชอบเต้นเราชอบแสดงแล้วเขาสอนหมดเลย acting dance voice แล้วก็เอ้ยมันใช่อ่ะ
ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU ขอบคุณค่ะ
มีชื่อตัวเองขึ้นมาก็กรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะกรี๊ดลั่นบ้านแล้วก็คุยกับแม่เอ้ยแม่หนูติดด้วยหนูติดด้วยเย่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 ได้เข้าบ้านแล้ว
ส่วนนัน V22 จากทีมฝันและใฝ่เป็นสาวเท่เสียงหวานที่มาล่าฝันบนเวทีแห่งนี้เป็นครั้งแรกเช่นกัน
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
การร้องเพลงก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากที่จะ ทำอยากมีอัลบั้มของตัวเองนั่นคือความฝันแต่ด้วยวัยเราด้วยอะไรเราต้องยอมรับความจริงว่าเดี๋ยวนี้คนที่จะเป็นนักร้องมันก็ควรจะเป็นตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะ22ก็โตแล้วอีกอย่างเรามีความรับผิดชอบถ้าวันนี้ถ้าทำอีกแล้วมันยังไม่ได้มันไม่ใช่ทางเราเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องทำงาน มันก็คือฝันแหละทุกคนอยากมาตรงนี้ไม่มีใครหรอกที่พูดว่าเอ้ยไม่อยากติดทุกคนอยากหมด แต่ที่ที่มันมีอยู่มันมีแค่นั้นมันก็ต้องมีคนที่ผิดหวังแล้วก็มีคนที่สมหวัง
รูปทรงฉันคงไม่ค่อยดีก็ดูไม่เข้าที่เหมือนกับสาวมากัน
ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สมหวังสิ่งที่เราควรจะคิดก็คือทำยังไงให้แบบคนที่เขา มาเหมือนเราอ่ะเพื่อนเราอ่ะ เฮ้ยเราต้องเป็นตัวแทนเขาเราต้องคิดอย่างนั้นว่าเราต้องทำให้ดีที่สุด
2 ทีม 4 ชีวิตกับ character ที่แตกต่าง พวกเขาจะสามารถนำชัยชนะมาสู่ทีมได้หรือไม่ ตามติดทั้ง 24 ชีวิตตลอด 24 ชั่วโมง เปิดโรงเรียน 23 มิถุนายนนี้ ติดตามการแข่งขันแรกของพวกเขา 30 มิถุนายนนี้ทาง True Vision ช่อง True Insight และ Modern Night TV เวลา 21:30 น.พรุ่งนี้พบกับเส้นทางของนักล่าฝันอีก 4 ชีวิต จะเป็นใครต้องติดตาม